คิดถึงหรือเปล่า
คิดถึงกันหนักมาก
คิดถึงไหม คิดถึงหรือเปล่า
คิดถึง
ตุลาคิดถึงกันหรือเปล่า ไอ้ตูดหมึก ไอ้ตูดหมึกขี้อ้อน เอ้า อันนู้น นู้นตักแล้ว นู้นตัก นู้นตัก ตักหนึ่ง เออ หมึก ไอ้ตูดหมึก ตัวโตแล้ว น้ำหนักเท่าไหร่แล้วเราเนี่ย 105 แล้วใช่ไหม พรุ่งนี้ขึ้นตาชั่งอีกแล้ว ไอ้ตุลาน้อยๆ ไอ้ตุลาน้อยๆ ลงเบาๆ ลงเบาๆ ตุลาน้อยๆ สนุกแล้ว สนุกแล้ว เห็นไหม อันนี้ไหม นี่ อะไรติด ฮะ ยกไปสูงนี่ ฮะ นี่ มา ฮะ